อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดี
บ
โอ้ต้องบอกเลยว่าวันนี้มาในลุคของวันตรุษจีน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้เป็นยังเป็นไงบ้างคะวันนี้
รู้สึก
ก็
แนะนำตัวเองกันหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับแม็กซ์ณัฐพลนะครับรู้สึกว่าแบบเป็นจิมซะแบบอยู่จิมซาจุยมากเลยครับตอนนี้ <laughs>
สวัสดีครับก้าวหน้ากิติพัฒน์นะครับ ไม่ได้มีเชื้อจีนแต่ก็อยากแต่งจีนมา
ไม่มีเลยเหรอก็เรื่องไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โอเค
ค่ะเดี๋ยววันนี้เป็นการ match look กันที่ให้มันแตกต่างกันคนละเฉดมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับจริงๆเราไม่ได้นัดอะไรกันมาเลยครับใช่
ค่ะ
ผมก็เพิ่งจบไปนะครับก็เล่น
ที่มึงจบไปนะครับเป็นหม่อมเป็ดสวรรค์ครับผม
ใช่ครับเป็นละครพีเรียดสมัยรัชกาลที่สามนะครับผมกำกับโดยพี่ถาสถาพรนะครับดีใจมากที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้เพราะว่ามันมีทั้งขนบธรรมเนียมแล้วก็สิ่งดีงามของประเทศไทยที่อยู่ในนั้นมาตลอดครับผมแล้วก็อยากจะฝากทุกคนไปติดตามนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่สวยแล้วก็วิจิตรมากครับ
ใช่ครับ เพราะว่าหม่อมเป็ดสวรรค์เป็นเนื้อเรื่องที่อยู่บนเรื่องราวของในสมัยรัชกาลที่สาม แล้วก็มีเรื่องราวของ แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งแล้วก็เรื่องราวของความเป็นวัฒนธรรมไทย ความวิจิตรในทั้งสถาปัตยกรรมด้านวรรณกรรม
ใช่ ครับ
และการบ้านการเมือง ด้านนาฏกรรมที่
ตัวละครก็อยู่ในพงศาวดารจริงๆด้วยครับ
ใช่ มีตัวละครจริงๆ ที่มีตัวตัวจริงอยู่ในประวัติศาสตร์ด้วยครับ
ใช่ ครับจริงคุณประจงเป็นคนแข็งกระด้างมากครับเพราะว่าต้องรับบทเป็นเอ่อตำรวจครับผมตำรวจในวังนะครับแล้วก็ความเครียดคือมันมันมีความมาตรฐานเรื่องการเท่าเทียมเนี่ยแหละครับความเท่าเทียมคือในสมัยนั้นอ่ะคนที่ผิดเพศเขาใช้คำว่าผิดเพศเลยนะครับเอ่อจะโดนกล่าวหาว่าเป็นวิปลาสครับ
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นบ้าหรือไม่ก็ต้องโดนรังแกจนตาย
อืม
ใช่ครับซึ่งมันผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบมันมันยากกว่าสมัยปัจจุบันมากๆเลยแล้วก็ด้วยความดราม่าของเรื่องที่ drive ไปอะครับมันทำให้เราต้องสู้แล้วก็มันจะไม่ใช่แบบความเป็นแบบ บี แอล หรือความรู้สึกว่าแบบเป็นซีรีส์วายมันจะเป็นความแบบเป็นดราม่าแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส ดราม่าจริงๆที่แบบเรามีคอนฟ lict ในการต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อรักกันอะไรเงี้ยแล้วตัวละครผมอะเป็นตำรวจก็เลยจะมีความสงสัยว่าเฮ้ยมันผิดจริงๆหรอที่คนเราจะรักกันหมายถึงว่าคนเพศเดียวกันจะรักกันครับผมใช่
ใช่ ซึ่งในเรื่องก็มีตัวละครคุณสุดคุณขำเป็นผู้ที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ครับที่เล่นเป็นหม่อมเป็ดกับคุณโม่ง ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเขาแบบมาเกิดใหม่ในยุคนี้ก็น่าจะดีใจ
เออ ครับ ครับ
ที่ตอนนี้ประเทศไทยก็มีสมรสเท่าเทียมแล้ว
อืม ใช่ดีใจมากครับ
ก็คิดว่าถ้าเขามาเกิดแล้วก็น่าจะได้แต่งงานกันแล้วแหละ
รู้สึกว่ามันมันผมไม่ได้มองเรื่องเรื่องว่าเอ้ยเราเราต้องเล่นเป็น แอล จี บี ที คิว หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องภาพลักษณ์อะไรเงี้ยผมมองด้วยตัวบทครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมอย่างเอ่อความเท่าเทียมเนี่ยผมรู้สึกว่าเราควรที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กันและกันเนาะเรื่องเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ไม่ยากเลยที่จะมารับบทนี้ครับถ้าเราได้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนที่ออกขึ้นมาสู้
อืม
กับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันถูกต้องอะครับทำไปเถอะครับ
ก็จริงๆเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของละครพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปีของไทย
ครับ ใช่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 
พี บีเอสแล้ว ก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลยครับอีกอย่างคือก้าวได้ใช้ความสามารถอีกด้านหนึ่งที่แบบเป็น
ครับ
hidden skill ของก้าวด้วยก็คือการรำ
รำ
มาอยู่ในเรื่องนี้ด้วย ก็คือก้าวเล่นเป็นขวัญเป็นนางเอกละครนอกครับ ซึ่งก็จะต้องมีการรำละครอยู่ในเรื่องด้วย
ใช่ ซึ่งบอกว่าจริงๆแล้วคุณแม่ก้าวหน้าก็เป็นครูสอนนาฏศิลป์ครับ
ใช
ใช่ แต่คุณก้าวหน้าก็จะเคยเล่นแต่แบบเออบทพระรามพระเอ่
พระใช
อพระรักอะไรอย่างงี้แต่ไม่เคยเล่นนางเอกเลยใช่
แต่เรื่องนี้ต้องมาเล่นเป็นถึงสี่ตัวเลยครับ คือมีนางแก้วหน้าม้า มีสุวินชา มีรจนา แล้วก็สังสินชัย
ครับ
เข้าไปดูกันได้นะฮะ
ครับโอ้โหก็คือหลังจากที่เอ่อ on ไปนะครับผมไม่ทันไรเราก็ได้โปรเจกต์ใหม่เลยเนาะใช่คู่กันเลยก็เลยงงๆว่าเอ้ยเออคนขอบคุณจริงๆครับที่คนเห็นในเอ่อศักยภาพของเรานะครับแล้วก็เห็นในเคมีของพวกเราสองคนแม็กก้าวหน้านะครับก่อนหน้านี้เราเคยเล่นเรื่องกันด้วยกันมาแล้วเรื่องหนึ่งคือพายสายน้ำความฝันครับ
ใช่ อืม ใช่ครับ
เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่แบบผมแข่งกันจีบสาวกัน
อืม
แล้วก็คอมเมนต์กันมากๆเลย แต่เรื่องนี้ก็ต้องมาจีบกันก็เลยงงมากว่าเฮ้ยทำไมเขาเห็นเคมีตรงไหนหรอเรื่องที่เราจะต่อยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เป็นเป็นเป็น
ใช่ เออ
boy love ครับเป็นบี
เป็นบี แอล เลย
แอล ครับเป็นซีรีส์วายจริง ๆ เลยครับผมก็อยากจะให้ลองดูครับ เพราะว่าอาจจะ
มัน
พูดอะไรมากไม่ได้
แต่มันแซ่บมาก
แต่แซ่บมากเพราะว่าเขาไล่ผมผมไปฟิตเนสกันแล้ว น่าจะต้องถอดเสื้อตรงเตงกันสองคนครับผมใช่
ก็เพิ่งจบไปเลยนะครับ เป็นละครที่เล่นด้วยกันสองคนนะครับกับหม่อมเป็ดสวรรค์นะครับ
ครับ
on air ทาง ดับเบิลยู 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 วีพา ดอท มี และแอปพลิเคชันวิภานะครับ สามารถรับชมแบบยาวๆรวดเดียวจบได้เลยครับ
ครับผมสำหรับของผมนะครับ ก็ฝากหม่อมเป็ดกับก้าวหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีหยดฝนกลิ่นสนิมนะครับผมอิงฟ้าชาลอตนะครับ แล้วก็นะแล้วก็แม็กครับผมก็จะมีน้องๆอีกหลายคนมิสแกรนด์ทั้งหลายนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้คือเข้มข้นมากๆนะครับเอ่อดูย้อนหลังได้ที่ วันดี เนาะแล้วก็ไอชีอีนะครับผมแล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือ Mono Max นะครับผมก็เป็นของช่องโมโนครับฆาตกรรม The Musical ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวอนาคตนะครับจะมีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันทั้งหนังทั้งซีรีส์ทั้งละครนะครับ ฝากติดตามกันยาวๆเลยนะครับสำหรับพวกเราสองคนนะครับ
อืม อืม
ทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับ
ครับ
เก้า เค ดับเบิลยู เอ็น เอ เอช นะครับ
ครับผมแม็กครับ M A X I I ครับผม เจอกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหบอกเลยว่าแต่ละคนนี่ costume จัดเต็ม
ครับผม
เป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาในวันตรุษจีนพอดีเลย
ใช
จริงๆ
่
วันนี้ก็เราก็เตรียมเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ เพื่อมาสวัสดีปีใหม่ X กับตรุษจีนด้วยครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาที่ที่นี่วันนี้
นี่
อ่ะพี่ความรู้สึกเป็นยังไงบอกเขาด้วย
ความรู้สึกเหรอ ไม่ได้เตรียมตัวที่เตรียมตัวที่แต่งเต็มอ่าทำยังไงน่ะ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะมาสวัสดีปีใหม่ทั้งปีใหม่ของอ่าต่างประเทศแล้วก็ปีใหม่ไทย แล้วก็รวมถึงปีใหม่จีนด้วย ทุกอย่างเราก็รวมมาในวันนี้วันเดียวครับ ผมเราตั้งใจมามากๆเลยครับ
ครับผมซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ มีกินมีใช้ตลอดปีครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยกับปีใหม่จีนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งนะครับ
ครับผมนะครับโจเซฟโกลาดนะครับผมก็จริงๆก็เป็นนักแสดงแหละครับสายซีรีส์วายนี่แหละครับผมก็ยังไงเนี่ยก็อาจจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่เนาะฝากเนื้อฝากตัวกับทางพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผมโทมัสนะครับผมโทมัสเนเนแมนส์ครับหลายๆคนรู้จักกันในนามโทมัสเจแอนอยู่แล้วนะครับผมศิลปินยุคเก้าสิบครับ
ครับผมไอซ์สักกลินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าใหม่ในวงการการแสดงครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นนายแบบถ่ายแบบเดินแบบครับ
จริงๆ ปีนี้ครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนาะก็อาจจะเห็นเซฟแบบโลดแล่นในในหน้าจอในสื่อโซเชียลอาจจะทุกแพลตฟอร์มเลยก็เลยก็ว่าได้นะครับผมก็เร็วๆนี้ครับผมเดือนมีนาคมเดี๋ยวซีรีส์ของเซฟอะครับครับจะกำลังจะ on air ก็เป็นซีรีส์วายเนาะที่เกี่ยวกับต่างดาวที่มาบนโลกอะไรเงี้ยก็เกิดความความรักเลยเนาะครับผมก็เนี่ยแหละฮะฝากติดตามแล้วก็ปลายปีครับก็จะมีอีกเรื่องนึงนะฮะเกี่ยวกับลิเก ครับตรงนี้ครับก็คือเป็นเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเนาะเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยด้วยครับผมก็ฝากติดตามครับผมซึ่งสองบทบาทนี้ก็แตกต่างกันเนาะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามกันฮะ
สำหรับผมนะครับผมแน่นอนก็พบหน้าพบตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วตั้งแต่ยุคปางก่อนสมัยปางเก่านะฮะก็ในตอนนี้กลับมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะกลับมาแบบ comeback แบบเต็มตัว แล้วก็แน่นอนครับผมการ comeback ของเราเนี่ยก็มีข่าวคราวอะไรที่จะมาบอกแต่ มันก็คันปากจังเลยแต่มันยังพูดไม่ได้เท่านั้นเองแน่นอนครับผมวันที่หนึ่งมีนานะครับผมเรามี fan meet นะฮะซึ่งเราจะมีข่าวสารอะไรมาบอกกันในวันนั้นแล้วก็มีความสนุกสนานมาในวันนั้นนะฮะยังไงก็ยังฝากเชิญสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในวันที่หนึ่งมีนาครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับก็ยังเป็นหน้าใหม่อยู่ตอนนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรให้ติดตามเยอะมาก แต่ก็ยังเปิดรับโอกาสต่างๆ ในการ cast เข้าไปสู่วงการการแสดงครับผม สี่สิบสอง Management นะครับสามารถติดตามผลงานของพวกเราทั้ง สาม คนได้ทางช่องทางนี้ได้เลยครับ
ในเรื่องของงานในในเรื่องของความตื่นเต้นในการทำงานเนี่ยไม่ครับแต่ว่ามันตื่นเต้นในเรื่องของการเตรียมงานมากกว่าครับผมว่ามันจะมันจะเตรียมงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราเราก็เตรียมตัวก็ค่อนข้างที่จะพยายามทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดแล้วกันครับผมสำหรับในในในงานวันนั้นครับเพราะว่าเราคาดหวังและตั้งใจมากๆให้กับทุกๆคนว่าทุกๆคนที่เข้ามาได้ชมกันจะต้องมีความสุขกลับไปครับมันก็ต้องอุบไว้ก่อนอยู่ครับผมนะฮะก็ในสมรสเท่าเทียมนะครับผมก็ยังไงก็ฝากยินดีกับ แอล จี บี ที คิว พลัส ทุกๆคนเลยนะครับผมที่โอกาสนี้มันมาถึงประเทศบ้านเราแล้วประเทศเมืองไทยแล้วก็ทุกๆคนได้ออกมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็พูดแล้วจะร้องไห้ก็มีข่าวของศิลปินดารามากมายแล้วก็ของเพื่อนมากๆเลยครับผมหลายคนเลยครับผมที่ไปสมรสกันในวันนั้นแล้วก็จดทะเบียนกันในวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็ยัง เป็นกำลังใจแล้วก็มองดูเพื่อนๆทุกๆคนอย่าง happy นะครับผมส่วนเรานั้นหาก่อน
เออ
นะเมื่อไหร่ที่มันมาเดี๋ยวมันมันก็ค่อยจดนะฮะซึ่งเรื่องนั้นไม่เป็นไรครับผมนะฮะอย่างน้อยมันก็เปิดกว้างแล้วนะครับผมยินดีกับทุกๆคนด้วยครับ
สำหรับเซฟอะครับจริงๆแล้วอะเซฟรู้สึกว่าหลังจากที่มันมีมันมีกฎหมายตัวนี้ออกมาครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม จริงๆมันก็ก่อนหน้านี้แล้วเซฟเห็นหลายๆคู่ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ แอล จี บี ที คิว เอ ไอ พลัส อะไรพวกนี้ครับผมเซฟเห็นเขาเดินในที่สาธารณะแบบเปิดกว้างขึ้นแล้วเรารู้สึกเรารู้สึกว่าเรา fulfill เราดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ มันก็สร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทยของเราอะครับ ให้เออนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เดินทางเข้ามาเที่ยวบ้านเราด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยครับผมถือว่า happy ครับ แล้วก็รู้สึกว่าก็อาจจะต้องหาใครสักคนหนึ่งนะเพื่อแบบเดินตามกฎหมายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นจะตกเทรนครับผม
ดีใจกับประเทศไทยมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรักเนาะ เป็นเรื่องของความรู้สึก เราไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกเพศ มันเป็นความรักมันคือความรู้สึกของคนสองคนไม่ใช่เพศครับ ก็ดีใจมากๆกับประเทศไทยครับ แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ทุกท่านด้วยนะครับ
เอ่อสำหรับเซฟนะครับอยากจะอวยพรแฟนๆของไทยนิวนะครับผมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง เพราะว่ามันคือสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตเนาะแล้วก็อยู่ด้วยการมีสติครับผมและเราจะใช้ชีวิตตลอดปีแล้วก็ตลอดไปได้อย่างมีความสุขครับ
สำหรับแฟนๆไทยนิวส์นะครับผมก็ยังไงก็ฝากนะครับเอ่อขอให้ปีใหม่ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ไทยหรือปีใหม่สากลหรือว่าปีใหม่จีนก็ตามนะครับ อยู่กันอย่างมีสติละกันตามที่น้องบอกนะครับผมเพราะว่าสติมันคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราก้าวหน้าต่อไป หรือว่าจะจมปลักลงอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นนะฮะมันอยู่ที่เราเลือกครับผมนะฮะถ้าสมมติเราเลือกในสิ่งที่ดี เราก็เจอในสิ่งที่ดีแน่นอนครับ
ก็ขอให้แฟนๆไทยนิวส์ทุกคนนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ขอให้มีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้ชีวิตให้มีสติอีกแล้วยืมคำพูดมาใช้
<laughs> Copy copy
<laughs> copy copy paste
มันมันมันเป็นคำที่จบอยู่แล้วใช่ครับผม
ใช่
ยังไงฝากติดตามพวกเราทั้งสามคนได้นะฮะในทาง สี่สิบสอง Minute Mensch นะครับผมแล้วสามารถติดตามผมได้ใน Thomas underscore fan club นะครับผมทาง Facebook แล้วก็ Thomas Giant official นะฮะทาง ไอ จี ครับผม
ครับแล้วก็สำหรับเซฟนะครับผมติดตามใน ไอ จี นะครับ Joseph J O S E P H นะครับแล้วก็ G O R A C H สามารถติดตามกันได้ครับ ถ้าหาไม่เจอก็ลองพิมพ์ใน Google ดูนะ
ครับ
ครับผมของผมนะครับก็จะมีโซเชียล TikTok กับ ไอ จี ครับ เป็น I I C I C E C E ครับ หรือว่าลองพิมพ์ Ice ศักดิ์นรินทร์ใน Google ดูก็ได้ครับ
ขึ้นแน่นอนครับ
ขึ้นแน่นอน
เจ็บนี้รับปูอัด เออ ขอบคุณทาวเวิร์ดและโจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ